กูนี่แหละ
นัด อักเวนเนี่ยแล้วก็มาเจอ อักเวนเชียนี่อีกอะโอ้ย เอาเลยเพื่อน ได้
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูซีเรียน3 บาท
ถาม
3 ทอง
เอาเลย เราจะเล่นอะไรดี
อ๋อ
อย่างนั้นก็ได้ชื่อคลิปแล้ว ผมเป็นเอ็กโค3ดาว หรือผมจะไปสู้ชิสี่ชินิมา ไก่มาวันนั้น
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ไก่มา
ไก่ก็มาเหมือนกัน
ไม่เอาไม่อยากเล่นไก่
เอ้ามันไม่เป็นภาษาอังกฤษวะ
เวทเดอะเวิร์ดดีกว่ามา
เฮ้ยกูออกได้ละไปแล้วละเจอกัน
เจอกันครับ พี่เขา
เดดเบด โอ้
พี่เขารักวันนั้น พี่เขารักผมมากเลยอะ
เออที่นี่ skill มั่วอยู่เลยสัส
เสือพิกิตเลยนะ เดดเวท
เออ
มันมาเซียเดดเวท
บอกว่ากูจะทำถูกนะ
กันเพื่อนเลยไปละ
ให้ตัวหนึ่งถือของไปก่อน
ใช่ก็ถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ยอ่ะ
ยิงยิงให้มันตายโอ้เอ้ยสแตทกู2%ก็ไม่ได้
I alone decide my fate.
เออไม่สะดวกมือไว้แต่นี้
เฮ้ยนัดมันมีคนได้ starter pack
ไม่เคยจะเล่นเลยแต่กี้เห็นอยู่นะ ไม่ เนี่ยทีโมตีติดขี้ไม่ได้นะกูใส่ไปทำไมเนี่ย เอาไปเลย
This story is not yet
ยื้อเฉยๆเออปลดล็อกป๊อปปี้กว่า
เหี้ยเอาไหนดีวะ นี่แล้วกัน
ทีโดมันเป็นเวทแล้วกูเอาเดเบทให้มันใส่ไอ้เหี้ยตลกจัด
จะได้ของไหมนะ
เฮ้ยมาแล้ว
โหเอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้กูดันแพ้เยอะไอ้ดันอีก
นัด มา
กูดัน
มาเถอะ
คือเกือบหยิบดาบแล้วทีนี้
ไอ้พวก
เธอตัดตัวไปตามสบายเลยเธอตัดตัวไปตามสบาย
ไม่ตัวไอโอเนียไปไหนนะตัวทีมนั้น นัดกูว่าเกมโมตีกูแล้ววะ
มึงใส่ดาเวนแทนก็ได้วะ ซื้อมาได้พอดีโหดแน่นอน
จุดกวนตีนกูสักทีนะกูขอร้องสไตล์แล้วอัพเวลเดียวครับ
โอ้โห แอคเวน3อันเลยเหรอเพื่อน
คนไหนคนไหน ออส สามเทป
Enforced equilibrium.
ให้ดราเวนไปก่อน วะน่ะ
เวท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  โอ้ยอาจจะขาด
โอ้ยมัน ดวงดีจริงๆ
เกมตกอ่ะตอนนี้เกมตกอ่ะ
เอมเบซ่ามาจากไหนวะ
เข้ามาเข้ามา
This story is not yet finished.
ย้ายไหมจากดาวรัสเซียไปเล่นอันนั้นไหม
I alone decide my fate.
ผูกแม่ง
ดาบเยอะจัง
I will save you from yourself. Azakana abound. I thought Azakana were nothing but children's tales. How wrong I was.
ไม่มีคนเล่นกูเลยเหรอ เดเล็ก ก็ไม่ใช่
โอ้โหไม่ต้องเดินด้วยชนะ จะได้เรียนมาไงเนี่ย
น่ากลัวจัด
เฮ้ยดูเลือดก็มาด้วย
ไอ้โคชี่
โอ้โหวัด
อุ้ย
Your brother faced his demons, young one.
ดูโลตัส
Time to face yours.
ตกลงกูไปนอกซัดได้ไงวะ
เดี๋ยวดิ ทำไมเป็นนักสัตว์
ทำไมกูไปเออทำไมได้วะ
นั่นเลยดิทำไมนักสัตว์อะ
รอตัวมันครบก่อน เดี๋ยวได้เปลี่ยนอยู่ละ
หายเบิร์ดหายเบิร์ด หายนะ เช่นเดิม
I might. There's a line.
ที่เดิมไม่ได้บอกอะไร ที่เดิมไม่ได้บวกอะไรกันด้วย
โอเคนี่
จิน
นอก
ใครๆคุยกันได้
โอ้ยละเวนกูมีไหนเนี่ย หึ
พุ่งไปเลย
เงินมาโซน่าก็ลง
ตัวเนี้ย dash เจ็บไหมนะครับ
Vasia clears.
เลือกสอง ขอเกาะได้ปะ
อะไรเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เกาะก็มัน
มันก็ โอ้ยมันมีอะไรเนี่ย
Brother, our paths cross once again. Will our swords do the same?
ได้ห้าแล้ว
อาความาดีน ไม่รู้ของ
ดาเว่นมาเนาขาย แต่ของประเด็นคือของ
This story is not yet finished.
มัน ก็ไม่มีคนเล่นไม่ใช่เหรอ
It always ends in blood, brother. I am not the enemy.
ขาดของเว้ย
บวกกี่เปอร์เซ็นต์บวก4%
You were already dead.
โคตร แรง
You just haven't caught. I alone decide my fate. Keep a weather eye out.
ไม่ธนูมันล้าง
Vasia clears the path.
You helped lock me away. You tried to stop my work. My art cannot be contained.
Tread carefully.
Give.
หยอดยก โคตรยับ โอ้โหเก่งจัดแบบน่า
มันถึงเวลาที่ต้องสวมมงกุฎแล้วปะจาวาน
เออ สวมคนอื่นที่ไม่
<laughs> หยอกหยอกเร็วเกินเร็วเกิน
สวมใครก็ได้ที่ไม่ใช่มันนะนัด
เฮียรอคุณไม่โหดเลยเหรอวะ เฮ้ยถุงมือแสงไอ้เฮีย
เล่นได้เล่นได้อันนี้เล่นได้แล้วเราไม่เล่นได้ มั่นใจว่าน่าจะเล่นได้
แต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้โผล่มาเลยไม่รู้เลย
ไม่ทันได้ซื้อด้วย
The storm within you clouds your judgment, Master Ken.
นี่ไงอยู่กับนี่3ตัว เอาตัวคืนมาโว้ย จะได้อยู่นี่2ตัว เอาอะไรมา
This story is
Mama always said I had her temper.
ไอ้ถุงมือขี้นี่มันก็ขยันจัง
โอ้โห level up อ๋อ โดนอะไรตายวะเนี่ย โอ้โดนอะไรยิงตายไปนะ โดนใครสะยิง
<laughs> ตีรุ่นตีแรงจังวะ แพ้เยอะเกิน
วอย7
You know, my mom's a Volcaya. That's the only reason I ain't stomped you yet.
I see right through you. You ready?
I aim to purify.
อยากขึ้นเวลมากกว่าโลขึ้น9ด้วย
Senna, not like you to choose the wrong side.
ภารกิจ3ดาว
เอาแล้วนอติลุสสู้มัน
ไหนเราทีรถ ปัญหาไม่ใช่ไอตัวนั้นเลยไอตัวที่แม่งยิงต่อข้างหลังอะปัญหา จับทุ่มนี่ <laughs> ไม่ทุ่มด้วย ต่อย
I alone decide my fate.
What an honor it is to make your acquaintance, child of the First Lands.
อ๋อไม่ดิเปลี่ยนหน้า
มาแล้วโอ้ยชื่อ มึงเอากูชูกูคืนมานะ
โอ้แพ้แบบที่สอง ไหลมาเลยนะ อ๋อไม่ได้เล่นไหลฮะ ตัวนี้แม่งเก่งกว่านั่นอีกอะเก่งกว่ายะอุอีกอะดาวเดียวแท้ๆนะ
โอ้ยลิงแม่ง
The blade.
ทีมนี้แม่งไม่มีของแท้งเลย
Why,
ได้แบบตรง นี้
you must be
เหนื่อยเลย
ไม่ว่าเลยหรอกแต่แบบช่วย มีของแท้งหน่อยเถอะ เวทล้วนเลย ก็ใส่ได้ไททัน
ไม่ใช่ผู้หญิงไงเหี้ย
ซีเรียสลงเลยเพื่อน
ไลเอชกับมาได้
Master Kenneth, surely this isn't how you intend to greet an old friend.
<laughs> เอาเด้ ต่อยับอะ คุ้ม เก่งเกิน
I alone decide my fate.
นี่นัดไอโอเนียนัดไอโอเนีย10
โอเค
ทำทำไมอ่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นลุง
โอ้วอยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย มึงรีบเนาะ
วอยเขารีบขึ้นเก้า
เฮ้ย
ยากเก้าเหมือนกันเลย
อะไรวะ
อ๋อจินาร่ากูอยู่กับเอคนนี้หมดเลย เนี่ยที่สาม
ศึกชิงที่สี่ละใครจะตกที่สี่อะ
อยู่หน้าผมอยู่ประมาณ
เฮ้ยกูนี่แหละไอ้เหี้ย วะ
Charm some sense into
กูนี่แหละ
brother, Harry.
นัดนัด นัด
อะไร เกิดอะไรขึ้น
นัด เกมจบแล้ว พี่กิตเกมจบแล้ว
Feed the void. I am ice.
กูเนี่ยจบแล้ว
เอาเลย
Shurima's legacy will endure.
Mama always said I had her temper.
ไอโอเดีย10วะ
Can't outrun a fox.
เหี้ยไม่จะกิน
เอ้ยครั้งแรกเว้ยไม่น่าเชื่อ ท็อป4มันจะมีคนคอนไหมไอ้สามก็15 ดาวอะ โล5 ดาว
เดียวเดียวละ
ไม่เอาไม่เอาขายที่ไงวันเนี้ยผมจะทำ5 บาท 3 ดาว ไหวอะ พีซีวันนี้
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันจะคอนหรือเปล่ามันจะให้ผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย5 บาท 3 ดาว
กินนี่ กินนี่
<laughs> ติ๊กอะไรอะติ๊กไปดิ
กินนี่
Show your mask. Which of the following will serve, swordsman?
แค่วิโรจิใจฮะ
Is the person who shows their true
ใช่
ฝากอีกตัวหนึ่ง
face.
เอาทำใคร3 ดาว ทำซีเรียนก็ได้
ซีเรียสซีเรียสซีเรียสเอาเลยเอา
ใช่อัตัว
กิน
All your life has led to this moment.
Go, let's go.
ร้องอ่ะ กรีดร้องอ่ะกูบอกเลย
ตูมเดียวหายไอ้เหี้ยมึงมาเหอะกองทัพอะ
ได้
เดี๋ยวกรีดร้องอ่ะ ไม่มีบาลอนว่ะนี่เขาก็บาลอนเหมือนกันคนนี้อึดอยู่ เอาดิ
มาลอนก็มาลอนเถอะไอ้เหี้ยมันก็ยืนทีเดียวตายเปล่าอันนั้นอะ
เขาก็จะทำบาลอน3เหมือนกันนะคนเนี้ย
Hello, hello.
The dragon nears.
เขาก็จะทำบาลอน3 เหมือนกัน
Hello, พี่ชาย
There are so
โอ้มาดูใหญ่เลยมาดูใหญ่เลยโหโอ้ยเหี้ยดูอะไรขนาดนั้นนะ
ดูอะไร นะครับ ที่เป็นแคนนี่แม่งสวยช่อง แถวมันสัตว์
โอ้ยพี่จอยแฟนยู bro chill chill ฮะ นะ
Shurima's legacy will endure.
The dragon lives.
ยอมเปล่า
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเร็วเร็วเร็วทำเร็วซีเรียนวันช็อต
ไม่ ไป ไม่ได้เล่นละไอโอเนีย
โอ้ยดูใหญ่เลยดูใหญ่เลย
Mama always said I had her temper.
บอดีเจนเหรอ
ยิ่งกว่ารีเจนบอร์ดอ่ะ ไอ้ลงไปที่เปลืองช่อง
Shurima's legacy will endure.
ผีไม่เปลืองช่องมากเลย
เอาอยู่ล่าออกไป
ยูล่าปั๊มตังค์อยู่ ให้น้องปั๊มตังค์ไป
เออ
ไอ้นี่ไป เครื่องบอร์ด
Shurima's legacy will endure. Give yourselves to Shurima.
เชียซีเรียสสองตัว ขาดตัวเดียว
Shurima's legacy will
ขาดตัวเดียว
โลยับหมา
แล้วก็ขายหมดบอร์ดแล้วก็มันยืนอยู่คนเดียวจบ
เกินไป ยับบอร์ด
ใครจะไปสู้พลังแห่งกาลเวลาได้วะ
มาเลยทุบกูเลย ดูได้ไม่ได้กูปล่อยแพ้
ก็
แพ้อยู่แล้วพี่เอาเลย
เอาดีเจ sorry
เอาไอ้ล่างมันชนะได้ไงวะเนี่ย
ได้มันบาลอนมันแรงบาลอนมันแรง
ไม่หมายถึงที่ล่างดิที่สาม
เอ้ยฮัลโหล
ก็บอร์ดมันไม่มีอะไรนะมีแต่มีเซนต์ นะอันนี้
Mama always said I had her temper.
ไข่เต็มไข่มันเต็มบอร์ดวะ
ขาย
Ready?
หุ่นไล่กาทิ้ง
หุ่นอากาศก็จะเต็มแล้ว หุ่นอากาศเต็มบอร์ด
Have you seen my bear Tibbers?
โลอะโลโคตรมันอะบอกกับเดียวอะอันนี้คือโลมันมากครับช็อตนี้
อุ้ยจอดำโดนดิแง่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 
โดนเนี่ย เวลากดล็อก
Coba cimit cimit.
ให้มาดูอีกอันนึงให้มาดูอีกอันนึงตัวเดียวสองอะคลิป
Oke.
หาก่อนเฮ้ย เปิดมา
ไม่อยู่ไหน
มันไปไหนของมัน วะ
All your life has led
มันก็ ไม่มีคนเล่นไม่ใช่เหรออันนี้ขาดจากวะตัวไอ้เชี่ยแม่งถอดทิ้งเลยอ่ะโอ้เธอเดินทีจะได้ทำ
กำลังหา
โลโคตรบัน <laughs> จริง